Guideline ล่าสุดเมื่อคุณติดโควิด เอาเมื่อคุณติดก่อนนะ สั้นๆ ตอนนี้มันเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนทุกวันใช่ก็ต้องตามให้ทัน เมื่อคุณติดโควิด ให้ ทำแบบที่หมอพูด โทรอย่างที่หมอขึ้น และฟังดีๆนะ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ และ ให้ Google Search ที่อยู่ของคุณว่ามันอยู่ในเขตศูนย์สาธารณสุข หรือศูนย์อนามัยไหน เลย เขตแต่ละเขต แต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านเลขที่มันคนละศูนย์กัน คุณต้องติดต่อศูนย์นี้ และถามหมอว่าเบอร์อะไร ไม่รู้ เพราะว่าแต่ละศูนย์แต่ละบ้านแต่ละ location ของคุณมันก็ไม่เหมือนกัน คุณต้องติดต่อศูนย์นี้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากตอนนี้เขาเปลี่ยนฟังนะ ฟังดีๆ ฟังแล้วก๊อปตรงนี้แผ่แพร่กระจายไปเลย เขาเปลี่ยน guideline ในการให้ฟาวิพิราเวียใหม่ เนื่องจาก การระบาดสายพันธุ์เดลต้าไม่เหมือนการระบาดสายพันธุ์อื่น มีความรุนแรงกว่าและลงปอดเร็ว ดังนั้น criteria หรือ criteria ในการให้ฟาวิพิราเวียตอนนี้นะคะ เด็ก ตรวจเจอบวก antigen test บวก ATK บวก PCR บวก จ่ายฟาวิพิราเวียเลย